มาฮะสงสัยไหมครับว่า DragonNest M Classic เนี่ยสามารถเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้ไหม สามารถเล่นได้นะฮะ โดยใช้ Emulator นะฮะ ตอนนี้ผมใช้ตัว LD Player อยู่นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนการตั้งค่า LD Player ตั้งค่ายังไงให้เหมือนเล่นใน PC นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัว LD Player ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมสามารถไปกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมขอฝากสปอนเซอร์ที่น่ารักของผมด้วยนะครับผมร้าน Junebiko Shop
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add LINE จูนบิโก
เริ่มแรกครับมาสู่การตั้งค่าเกมกันก่อนนะทุกคนมาดูที่เมนูแล้วก็ตั้งค่าได้เลยครับ ในเมนูแรกนะตั้งค่าระบบนะครับผมจะสามารถเลือกภาษาได้นะภาษาอังกฤษภาษาไทยเลือกได้เลยนะแล้วก็ตั้งค่ากราฟิกครับทุกคนอันนี้ผมแนะนำว่าให้ปรับเป็นราบรื่นนะครับ อันนี้จะเหมาะสมที่สุดนะฮะภาพกำลังสวยกำลังโอเคแล้วก็ ลื่นที่สุดนะแล้วก็ปรับเป็น60เฟรมนะครับผมทำให้ลื่นที่สุดนะ แล้วก็การแสดงจำนวนคนครับสำหรับคนที่เล่นแล้วมันกระตุกนะเวลาเข้าไปอยู่ในเมืองนะครับสามารถกดลดได้นะครับจะมองเห็นคนในเมืองน้อยลงนะครับหรือถ้าใครยังพอได้อยู่ก็ตั้งไว้8คนประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีตรงนี้ครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าอะไรแต่อันนี้ครับ Effect Team นะฮะเวลาเราเข้าไปเล่นในดันนะครับผม กดติ๊กเข้าไปจะเปิดเอฟเฟกของทีมด้วยนะอย่างเช่น Black Hole ของ For User พลังไฟของ mage ไฟอะไรประมาณนี้มันจะเอฟเฟกมันจะเยอะกว่าเดิมนะฮะให้กดปิดไปนะครับทำให้ลื่นขึ้นนะครับทุกคนตั้งค่าเกมอันนี้ก็ตั้งค่าเกม ต่างๆนะฮะโต้ตอบการอนุญาตต่างๆนะครับตัวเกมมีการบังคับใน2รูปแบบนะครับผมกดมาที่เมนูแล้วก็ตั้งค่าได้เลยครับ จะบอกว่าการควบคุมของ DragonNest M Classic จะมี2โหมดนะครับผมก็คือโหมดแรกจะเป็นโหมด DragonNest PC นะครับฝั่งนี้จะบังคับ และมีเป้าตรงกลางครับเหมือน DragonNest PC เลยนะครับส่วนด้านขวาจะเป็นมุมมองอิสระนะครับสามารถหันซ้ายขวาหน้าหลังได้แบบอิสระเลยเหมาะสำหรับการเล่นในมือถือนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่เล่นใน PC ก่อนก็แล้วกันก็กดตรงเปลี่ยนเป็นโหมดนี้เลยครับ เห็นไหมฮะ จะมุมมองเหมือนการเล่นใน PC เลยนะครับผม นะแต่การเดินหน้า ถอยหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับผมอันนี้จะเหมือน PC เลยนะครับแล้วก็จะมีเป้าตรงกลางนะฮะ ผมแนะนำก่อนว่าการเล่นใน PC ของตัวละครสำหรับตัวตีไกลนะฮะอย่างเช่นตัวธนูแล้วก็สายเมจนะครับอันนี้จะเล่นถนัดมากๆนะฮะเราสามารถเล็ง skill ได้เองเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันครับกดเข้าสู่การตั้งค่าครับผม ตรงนี้มันจะมีให้เลือกครับว่าเราจะเลือกโหมดกึ่งล็อกหรือว่าโหมดไม่ล็อกนะครับผมแนะนำว่า ถ้าใครยังเล็ง skill ไม่ค่อยโดนให้โหมดกึ่งล็อกครับ นะแต่ถ้าใครเล็งเป็นเล็งแม่นแล้วนะฮะ กดโหมดไม่ล็อกได้เลยครับเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าเวลาเรากด skill นะฮะ มันจะมีการล็อกเข้าหาศัตรูนะครับผมมันจะล็อกมุมกล้องเรา มันจะมีการล็อกมุมกล้องเราเข้าหาศัตรูนะครับผมในโหมดกึ่งล็อกนะ แต่ถ้าเราปรับเป็น โหมดไม่ล็อกนะครับผมมันจะ หมุนแบบ อิสระเลยนะครับผมเราสามารถเล็งเองได้อิสระเลยดูอย่างเช่นอันนี้นะครับ ทำไมมันเล็งขึ้นไปนู่นวะเดี๋ยวลองดูท่านี้นะครับ ทำไมมันเล็งไปนู่นวะ <laughs> ขอลองอีกที skill นี้มันจะออกเฉียงครับทุกคน นะครับ ผมเน้นถนัดโหมดไม่ล็อกกันแล้วกันนะทุกคน เลือกเอานะครับว่าจะเล่นโหมดกึ่งล็อกหรือโหมดไม่ล็อกนะฮะเลื่อนลงมาครับ ตรงนี้มันจะมีการปรับความไวในการลากด้วยนะครับความไวมุมกล้องนะฮะยิ่งปรับเร็วก็จะหันเมาส์ได้เร็วนะครับตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นมุมกล้องนะฮะมุมกล้อง7เมตรนะครับอันนี้ยิ่งเยอะ ก็จะยิ่งห่างนะครับเห็นไหมฮะ มุมกล้องจะห่างออกไปนะครับเห็นไหมเอ่ยจะทำให้เราเห็นว่าเอ้ยจะมีมอนเข้ามาด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาเราหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เหมาะสำหรับตัวยิงไกลอย่างเช่นธนูอะไรอย่างนี้นะครับสามารถปรับได้เลยนะฮะผมประมาณ7เมตรแล้วกันถนัดดีนะครับประมาณนี้นะครับกลางๆแล้วก็ การตั้งค่าปุ่มนะครับมาสู่การตั้งค่าปุ่มกันเลยนะครับ กดที่ด้านขวาตรงนี้นะครับสำหรับ LD Player นะฮะมันจะมีรูปคีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้จะ เป็น preset ที่ผมตั้งไว้ นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนตั้งทีละปุ่มกันเลยมาเดี๋ยวผมล้างก่อน กดปรับแต่งของทุกคนจะเป็นโล่งๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ มาครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนทำนะครับก็คือเริ่มแรกนะฮะให้เลื่อนตัวควบคุมด้านนี้มานะครับ นี่ ลากมาเลยนะฮะตรงนี้จะเป็น WASD นะฮะการเดิน นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเน้นอันนี้ก่อนนะครับปกติเวลาเราเล่นในคอมจะใช้โจมตีปกติในการคลิกซ้ายนะครับ เราเลือกปุ่มนี้ฮะ รูปที่เป็นกระสุนนี่นะครับผม เรียกใช้สำหรับเกมยิงนะครับกดลากลงมาครับ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนปุ่มยิงใช่ไหมครับก็คือเหมือนเราคลิกซ้ายกดโจมตีนั่นแหละครับ จะเป็นปุ่มตรงนี้นะฮะต่อไปไฮไลท์เลยก็คืออันนี้เป็นปุ่มสำหรับปรับมุมมองครับเมนูเป้าตรงนี้ครับ เอาไว้ตรงกลางได้เลยนะครับแล้วก็ตั้งเป็นปุ่ม control นะครับ ตั้งเป็นปุ่ม control นะเวลาเรากดปุ่ม control ปุ๊บเราจะสลับเมาส์นะครับเดี๋ยวดูนะอันนี้เป็นเมาส์กด control ปุ๊บเราจะเข้าสู่ โหมดการเล่นนะครับกด control ออกมานะจะเป็นเมาส์นะครับ กด control อีกทีจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะ ต่อมาครับทุกคนเป็นปุ่ม skill ต่างๆนะปุ่มการเล่นต่างๆนะฮะกดที่การสัมผัสอย่างง่ายตัว A นี้เลยครับ ลากมานะฮะเริ่มที่โจมตีพิเศษก่อนนะฮะผมตั้งเป็นเมาส์ขวานะฮะปุ่มคลิกขวานะครับทุกคนมาที่ตรงนี้ครับปุ่มหลบนะฮะผมปรับเป็นปุ่ม shift ครับ ปุ่มนี้ครับผมปรับเป็นปุ่มกระโดด spacebar นะครับง่ายๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็ skill 1ครับเลข1 skill 2เลข2เลข3 4 5ตามลำดับนะครับผมส่วน skill พิเศษต่างๆที่อยู่ด้านบนด้านล่างสามารถตั้งให้ตามถนัดได้เลยนะฮะอย่างเช่นอันนี้ผมถนัดตัว E ตัว R นะฮะส่วนตรงนี้เป็น skill buff 3แถวของผม ผมจะตั้ง 0 8 9 ครับ ตามนี้นะฮะอันนี้ปุ่ม skill นะครับผม ส่วนตรงนี้จะมีปุ่มยานะฮะตั้งคีย์ลัดการใช้ยา ผมตั้งปุ่มบวกตรงนี้ไว้ ปุ่มลบตรงนี้ไว้ เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ปุ่มนี้จะเป็นการ ปรับ การเปลี่ยนหน้า skill นะครับผมอันนี้หน้าแรกนะฮะผมถนัดตัว C ผมก็ตั้งตัว C ไปเลย นะครับ ตามนี้เลยนะอันนี้ก็เบื้องต้นตั้งค่าประมาณนี้ก็สามารถเล่นได้แล้วครับทุกคน นะฮะ คลิกซ้ายคลิกขวานะครับกด skill 1 skill 2 skill 3 skill 4 skill 5ตัว R ตัว E กด0 buff เรียบร้อยฮะกดหน้า skill ครับเปลี่ยนหน้า skill เห็นไหมง่ายเลยนะครับตามนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็สมมุติว่าใครที่อยากจะเพิ่มเติมปุ่มนะฮะอย่างเช่น ปุ่มสำหรับเวลารับ quest อะไรประมาณนี้นะครับปุ่มเวลาคุย NPC อะไรประมาณนี้นะครับ กดมาที่ใกล้ๆก่อนเดินมาที่ใกล้ๆก่อนแล้วเราไปตั้งเพิ่มครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เรายังไม่ได้ตั้งใช่ไหมเรากดตรงนี้ครับเพิ่มเข้าไป ผมถนัดตัว Q นะ กดบันทึกครับ ผมกดตัว Q เห็นไหมฮะ เข้าไปคุยได้ง่ายๆเลย แล้วก็เวลาเข้าไปในเกมจะมีปุ่มให้กดเก็บของใช่ไหมฮะ จะเป็นตัว F นะฮะ สามารถ ตั้งได้นะฮะ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคน ปุ่มเก็บของนะฮะ ผมจะตั้งประมาณนี้ กดตัว F ตรงนี้ครับ เก็บของ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการตั้งค่าปุ่ม สามารถบันทึกหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ไปตั้งเองได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สำหรับการเล่นบน PC เนาะ แล้วก็แนะนำสำหรับสายธนู แล้วก็สายเมจนะครับ ปรับเล่นอย่างนี้น่าจะเล็ง skill ง่ายกว่านะ เอาตามสะดวกนะครับ แล้วก็ มาสู่ระบบถัดไปฮะ จะเป็นการเล่นแบบ mobile นะครับ เล่นแบบ mobile เล่นยังไงนะครับ มาที่ตั้งค่าเลย มา เปลี่ยนโหมดนะครับ มาดูมุมมองอิสระกันบ้างครับ แล้วลองดูว่าอันไหนเล่นง่ายกว่ากันนะครับ มา อันนี้ก็ โดยมุมมองอิสระก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับทุกคนเนี่ยฮะ เดินซ้ายเดินขวาหน้าหลังมันจะหันไปเลยนะฮะ เปรียบเทียบกับการเล่นแบบ PC นะฮะ จะเดินถอยหลัง เห็นไหมฮะ การเดินหน้าถอยหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับผม อันนี้จะเหมือน PC เลยนะครับ เดินด้านข้างนะครับ อันนี้จะ หันหน้าไปเลยนะครับทุกคน จะทำให้การหลบการอะไรมันสะดวกกว่าประมาณนี้นะฮะ อาจจะสะดวกกว่าหรือเปล่านะครับผม ส่วนมุมมองการเล่นก็จะประมาณนี้ครับ มุมมองการเล่นก็ประมาณนี้นะ ตั้งปุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน ปุ่มก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ปรับแค่ โหมดในการเล่นแค่นั้นเองนะครับผม ตั้ง ปุ่มตั้งครั้งเดียวใช้ได้ตลอดนะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆของสาย ของมุมมองอิสระก็จะมีในส่วนของ การล็อก skill นะฮะ การล็อก เป้า skill แล้วก็การไม่ล็อกนะฮะ ลองปรับดูเอานะครับผม โหมดไม่ล็อกดูสิ มันจะหันไหม คุณดูสิ อันนี้นะครับผม skill ปาระเบิดของผมนะ เดี๋ยวดูโหมดนี้นะครับ ผมจะปาไปที่ประตู ผมจะยิงเข้าประตูนะทุกคน โอเค แม่นกว่าไหม รู้สึกว่าโหมดนี้จะยิง skill แม่นกว่าหรือเปล่า นะ แต่ในกรณีที่ผมสมมุติว่าผมกดถอยหลัง เห็นไหมฮะ ถ้าผมกด S ถอยหลัง ผมจะปา skill ถอยหลัง เห็นไหมครับ นะ มันสามารถสลับทิศทางได้นะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียหรือเปล่านะ ลองพิจารณากันดูนะฮะ นะครับ แล้วดู skill นี้ฮะ สามารถเลี้ยวได้ด้วยนะฮะ rolling attack ผมนะ <laughs> สามารถเลี้ยวทิศทางได้ แล้วดูนะฮะ ผมสามารถเลี้ยวได้ นะครับ เล็งไปข้างหน้าแต่ผมเลี้ยวได้ประมาณนี้ครับ ข้อดีข้อเสีย ความแตกต่างนะครับ ส่วนมุมกล้องก็เหมือนกันนะครับผม มุมกล้อง 2D 3D นะครับ ความไวมุมกล้องแล้วก็ การระยะมองเห็นนะครับ ตั้งไกลสุดก็จะประมาณนี้ครับ ไกลสุดก็จะเห็นทั่วไปหมดเลยนะฮะ แต่ถ้าตั้งใกล้ อุ้ยไม่ใช่ นะ แต่ถ้าตั้งใกล้นะครับ ก็จะทรงนี้เลย นะครับทุกคนจะไม่ค่อยเห็นรอบข้างเท่าไหร่ เห็นแต่ตัวละครเรานะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับทุกคน ผมถนัดประมาณ 7 เมตรนะ กำลังดีครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการสอนตั้งค่า LD Player ยังไงให้เล่นเหมือนใน PC นะครับผม แล้วก็ผมแปะลิงก์ดาวน์โหลด ตัวโปรแกรม LD Player ไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะฮะ แล้วก็ฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับผม ร้าน Junebiko Shop นะฮะฝากเอาไว้ด้วยครับ เอาละฮะสำหรับวันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ